สวัสดีคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ Challenger Challenger Hall นะฮะ Impact Arena เมืองทองธานีครับคุณผู้ชมนะก็จะมาพาทุกท่านมาเรื่องราวของอาหาร ThaiFex World Food Asia สองพันสิบเจ็ด นะครับผมแล้วผมโผล่มาทำไมอาหารมันเกี่ยวข้องอะไรกับรายการ The Shock รายการ The Scary ที วี ของเรานะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะครับบริษัท Royal Gateway นะครับผู้ผลิตและก็จำหน่ายเครื่องดื่มไวน์ฟูมูลนะมาเปิดบูธพร้อมกับสินค้านะฮะในเครือเพียบเลยนะฮะเดี๋ยวนี้จะพาเข้าไปเยี่ยมชมบูธของไวน์ฟูมูลของเราครับ เอาละคุณผู้ชมนะหลังจากที่เราก็เดินกันมาทั่วงานเลยนะฮะเราก็มาสู่บูธเป้าหมายของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรื่องเรื่องราวของเครื่องดื่มไวน์ฟูมูลของเราครับที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของ The Shock ของเรานี่ด้านหลังนะฮะนี่คนเข้ามาชิมกันเพียบเลยนะเดี๋ยวนี่นอกจากบูธไวน์ฟูมูลแล้วนะฮะก็ยังมีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของ Royal Gateway เต็มไปหมดเลยนะฮะโวย่าครับนะผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะเป็นเครื่องดื่มผลไม้แอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะมีสี่รสชาติด้วยรวมไปถึงโฮชินะเหล้าบ๊วยเครื่องดื่มไวน์นาดินนะฮะเป็นไวน์ที่รสชาติเยี่ยมมากแล้วก็รวมไปถึงเครื่องดื่มอีเดนนะฮะทั้งหมดจะเป็นยังไงรสชาติดีขนาดไหนเดี๋ยวผมพาไปเยี่ยมชมไปชิมกันครับ เอาละคุณผู้ชมฮะนี่มาเริ่มกันที่เบาๆกันก่อนเลยจุดแรกนะที่สำคัญของบูธนี้ของเรานะครับเครื่องดื่มอีเดนนะก็จะเป็นน้ำแอปเปิลนะฮะสองรสชาตินะฮะนี่เห็นเลยจะมีแอปเปิลแดงนะครับแล้วก็รวมไปถึง แอปเปิลเขียวนะครับนี่นะฮะบรรจุในแพ็กเกจสวยงามเลยนะครับนี่เป็นสิ่งที่ว่าแช่ติดบ้านไว้เมืองไทยอากาศร้อนๆแบบนี้อันนี้เหมาะมากเลยนะฮะนี่แล้วก็น้องลิตตี้นี่นี่เด็กๆทานได้เห็นไหมเด็กๆชิมกันอยู่เต็มไปหมดเลย นะฮะ เอาละคุณผู้ชมนะถ้าคุยกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่น่าจะได้เรื่องได้ราวอะไรนะฮะต้องคุยกับน้องดีกว่าพิตตี้สาวสวยประจำบูธของเราชื่ออะไรครับผม
ชื่อวันวันค่ะใช่ค่ะ
วันๆเหรอครับผม
ต้องถอยเลยนะพี่
โอ
พี่ใก้ล้มาก
พูดตรงๆเลยนะพี่อยากอยู่ไปวันๆมากเลยอ่ะโอ้ ว่ากันถึงเรื่องราวธรรมชาติกันเลยดีกว่านี่อีเดนของเรา
ค่ะวันนี้วันวันก็มา present นะคะสำหรับนี่เลยค่ะอีเดนของเรานะคะ
อ่ะ
ก็จะเป็นน้ำผลไม้นะคะ
อืม
น้ำแอปเปิล sparkling apple นั่นเองค่ะ มีสองรสชาติให้เลือก
อืม ครับผม
ใครที่ชอบเป็นแบบหวานๆ
อ
ใสๆนุ่มๆ
ืม
นะคะ นี่เลยแนะนำตัวนี้ค่ะ สีแดง
อ่าฮะ อ่า
หรือว่าใครที่แบบอยากได้เปรี้ยวๆอ่ะ จัดจ้านจัดจ้านนิดนึงชอบไหม
อ่าฮะ เปรี้ยวนี่เปรี้ยวหั่นศพป่ะไม่เอาถ้าเปรี้ยวแบบนี้ไม่เอานะ
เอ้ย นี่เลยค่ะ สีเขียวตัวนี้เลย
อ๋อ
ชอบแบบไหนดีคะ หวานๆ หรือว่าเปรี้ยวๆคะ
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
งั้นก็ต้องผสมกัน
จริงเหรอฮะโอ้ชอบแบบนี้มากกว่าพูดตรงๆเลยอ่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจบงานนี้แล้วเราจะไปหาซื้อที่ไหนได้บ้างครับ
ไอ้ยะ ก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะคะทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
ครับ อืมแล้วอย่างวันๆนี้พี่จะไปหาที่ไหนบ้างคะ
ต้องที่พิเศษพิเศษค่ะ
ไอ้ยาโอ้ย นะครับหลังจากเครื่องดื่มอีเดนแล้วเรามากันอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะฮะนี้เราไปทุกงานเราเจอทุกงานเลยโฮชิเหล้าบวยนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับอยู่ดูได้ครับผม ซี อี โอ อยู่ครับ ซี อี โอ เชิญครับผมนะฮะนี่ครับโฮชิขออนุญาตนี่ มีสองรสชาติเลย
ใช่ค่ะ
หลายคนอาจจะงงว่าอ้าวมันมีความพิเศษมันมีความเจ๋งมันมีความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ตัวอื่นยังไงอันนี้ original นะครับผมนะฮะเป็นบ๊วยแท้ๆจากญี่ปุ่นเขาบอกกี่ปีออกทีนะจ๊ะ
สามปีออกทีหนึ่งค่ะ
เหรอบ๊วยเหรอครับผม
ใช่ค่ะสองตัวเลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้พี่ส่งของหวานๆให้เนี่ยทำไมไม่เล่นกับพี่เนี่ยเออนะฮะนี่แล้วก็รสซากุระนะครับญี่ปุ่นแท้ๆเลยความพิเศษของมันอย่างที่เรารู้นะฮะก็คือ มาจากญี่ปุ่นแท้ๆเลยเป็นรสชาติที่น่าสนใจมากนะฮะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างจ๊ะน้องวุ้น
ท็อปค่ะวิลล่ามาร์เก็ต
อ่ะฮะ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตวิลล่ามาร์เก็ตนะฮะแล้วก็รวมไปถึงนะฮะห้างสินค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็เร็วนี้ร้านสะดวกซื้อนะครับก็จะมีให้ได้ชิมกันราคาขวดเท่าไหร่นะพี่ไม่รู้เลย
ตามร้านเหล้า สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทเองถูกแสนถูกเลยหลังจากงานนี้ไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะโฮชินะจ๊ะนี่ เอาล่ะคุณผู้ชมนะมากันถึงเรื่องราวอีกหนึ่ง product ของ Royal Gateway ของเราไวน์นาดินครับนี่นะฮะรสชาติสุดยอดมากผมการันตีเลยแล้วก็ราคาถูกแสนถูกรสชาติระดับพรีเมียมต้องสัมภาษณ์จากคนที่ซื้อจริงทานจริงดีกว่าเป็นไงบ้างพี่
รสชาติดีมากครับผมถูกเรียกว่าถูกและดี
อ่าฮะ วันนี้โอ้โหรสชาติดีเลยทานไปรสชาติไหนบ้างแล้วพี่
ก็จริงๆผมลองทั้งสามตัวแล้วครับผมแต่ว่าตัวที่ผมชอบที่สุดก็จะเป็นตัวสีน้ำเงิน
ครับผม สีน้ำเงินนี่บินเซเว่นนะครับผมอันนี้รสชาติดีมากเลยที่ผมการันตีนะว่ากันถึงเรื่องราวความพิเศษของไวน์นาดินก่อนดีกว่านะฮะ
ค่ะ อ่าตัวนี้นะคะของเรานะคะก็
มันมีมีสามรสชาติ
ตัวนี้นะคะเป็น white wine ค่ะ Chardonnay นะคะ
อ่าฮะ
ตัวนี้เป็น red wine นะคะ เป็น Shiraz ผสม Cabernet ค่ะ
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Cabernet Sauvignon ค่ะ
หลังจากหมดงานนี้นะครับผมนะฮะเราก็จะสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ของนาดินได้นะที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยเอาละครับผมนะฮะนี่ยังเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของบริษัทเรานะครับ ต้องเรียกว่าอะไรนะโวล่าเหรอ
ใช่ค่ะโวล่า
โวล่านี่เป็นมันมันคืออะไรอะครับตัวเอง
มันก็คือไวน์ผลไม้อะค่ะ แต่คอนเซ็ปต์ของมันก็คือเป็นผลไม้สองชนิดผสมกัน
อ่ะ อืม
ก็จะมีเนี่ย อย่างเช่นนี้ก็จะเป็นมัลเบอรี่กับบลูเบอรี่ผสมกัน อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ลิ้นจี่ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น lime orange อันนี้ก็เป็น
อ่าฮะ
lemon orange
แล้วหมดจากงานนี้ไปหาซื้อที่ไหนได้บ้างครับเนี่ย
เอ่อจากห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างงี้
อืมนะฮะแล้วก็รวมไปถึง Family Mart ด้วยนะคุณผู้ชม่นะก็สามารถหาซื้อได้เช่นเดียวกัน
ใช
เอาละคุณผู้ชมอย่างที่บอกครับผมพูดเป้าหมายของเราเลยเครื่องดื่ม Wine Full Moon Create Your Journey เติมให้เต็มทุกประสบการณ์นะครับผมนะฮะเรื่องราวประสบการณ์ดีๆประสบการณ์ใหม่ๆนะมีให้ครบครันเลย สวัสดีครับผมน้องแคน
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะของเราก็จะมี Full Moon นะคะ วันนี้ก็จะมีเมื่อก่อนจะมีเป็น สาม ตัวนี้จะเพิ่มมาเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ
ใช่ ครับผม
มันต่างจากตัวอื่นยังไง คือตัวนี้เพิ่มแอลกอฮอล์มา เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ดำดิ่งลึกสู่ก้นบึ้งของความเข้มเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ในข้อฝากด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะนะห้างสินค้าชั้นนำทั่วไปแล้วก็รวมไปถึงนะฮะร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศร้านเดอะช็อคของเราก็มีจัดจำหน่ายไงฝากด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้พบกับกิจกรรมดีๆนะฮะของฟูมูลของเรานะเราจะพาผู้โชคดีหรือว่าชวนคุณผู้ฟังนะผู้ชมไปที่ไหนรอติดตามได้ในรายการของเรานะวันนี้สวัสดีแล้วก็ขอบคุณน้องแคทด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะที่หน้าบูธฟูมูลของเราเลยครั้งหน้านะฮะฟูมูลมีกิจกรรมที่ไหนนะฮะติดตามกันได้ผมจะพาไปที่ไหนรอได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ